ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก Adverra ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเรายังอยู่กันที่ Free Tool นะครับ เป็นตัว ฟังก์ชันนะครับ Spin Tag นะครับ ตัวสร้าง Spin Tag ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่ spin ข้อความเนาะไม่ให้ซ้ำกันนะครับ เพื่อเอาไปทำอะไร เอาไปทำเกี่ยวกับการคอมเมนต์หรือการดันโพสต์ไม่ให้ซ้ำกันนะครับ เช่นสมมติว่าเรามีข้อมูลอยู่10 ข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับ เราจะ spin ออกมาเพื่อนำไปทำให้เป็น ชุดแล้วก็ทำการคอมเมนต์โดยไม่ให้ข้อความซ้ำกันเวลาโปรแกรมนำไปใช้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง ใช้โปรแกรมดูนะ สมมติว่ามีข้อมูลนะครับ ก็เดี๋ยว copy ข้อมูลมาแล้วกัน นะ มีข้อมูลนะครับ ก๊อปมาได้เลยนะครับ ถึงจะมีตัวนี้เดี๋ยวมีตัดเขาจะตัดระบบจะตัดตัวที่เป็น สัญลักษณ์พิเศษออกให้นะครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง spin กันนะครับ ตัวสร้าง spin นะครับ เราสามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายคั่นระหว่างข้อมูลมาให้นะ ตัวนี้นะครับก็จะตัด string นะตามข้อมูลที่เราลงไว้นะครับ ครับเมื่อกี้เราตัดตัวเลขไปนะครับ เมื่อกี้เราตัด account ID ไปนะครับจะเป็นตัวเลขนะฮะเดี๋ยวเราจะลองตัดตัวอักษรนะที่เป็น ข้อมูลของลูกค้านะครับ เหมือนอยากให้คอมเมนต์เป็นข้อความนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองใช้ตัว account name นะครับ ในการ เดี๋ยวเราลองใช้ account name นะครับ เป็นข้อมูลในการ ทำ spin tag นะครับ ก็ได้ข้อมูลมาเนาะก็เดี๋ยวก็เลือกนะครับ เป็น account name นะ ตรงนี้ก็คลิกตัว อักษรนะ เป็นตัวตาราง คลิกตรงนี้ก็จะเลือกทั้งหมดนะที่ copy นะครับ ก็ มาที่ฟังก์ชันนะครับ ความสะดวกนะครับ แล้วก็มาที่สร้าง spin tag นะครับ ก็คลิกวางเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ก็ได้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเนาะ ข้อมูลนะครับก็ใส่ ID หรือข้อมูลทั้งหมด 1 บรรทัดต่อ 1 รายการนะครับคลิกสร้าง spin tag ครับ แบบนี้นะฮะข้อมูลก็จะถูกแบ่งเป็นชุดๆแบบนี้นะฮะ ก็จะตัดตามตัวบรรทัดนะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ก็จะตัดครั้งหนึ่งนะด้วยจะมีอักขระพิเศษนะครับ ใช้ในการตัดครับโอเคฮะเราก็สามารถ Copy ข้อมูลด้านบนนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวใช้อะไรยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ โอเคคลิปนี้สำหรับการสร้าง spin tag ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปนะครับ หรือ แอดไลน์มาได้นะครับ คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมในเครือ Adverra นะครับ 4 โปรแกรมนะครับ ช่วยทำการตลาดออนไลน์นะครับ ชวนคนมาดูไลฟ์สดนะครับ ดึง ID ชวนคนมาถูกใจแฟนเพจนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ มากกว่า 50 ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็แอปโพสนะครับ โปรแกรม auto post กลุ่มนะครับ สร้างกลุ่มคอมเมนต์กลุ่มตั้งเวลาโพสต์ได้นะครับ แล้วก็โปรแกรม Adverra Sale นะครับ ฝ่ายไลฟ์สดนะครับ เรามีบอทนะครับช่วยในการ CF แล้วก็มีสต็อกสินค้าให้นะครับ Adverra Chatbot นะครับ เราก็จะมีบอทช่วยรับออเดอร์ทาง inbox ทางข้อความได้นะครับ สามารถตอบคำถามลูกค้าตาม keyword ได้นะครับ ลูกค้าสนใจโปรแกรมไหนนะครับ ต้องการใช้โปรแกรมช่วยในการทำการตลาดออนไลน์นะครับ เลือกใช้ Adverra ครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ